เป็นกิจวัตรประจำวันก่อนทำงานไม่เอาหยุดหยุดหยุดฉันจะไม่น่ารักแล้ว หยุด ฉันจะ so cute เกินหยุด ไม่เอา
เดี๋ยวฉันติดฝั่งฝั่งเดี๋ยวฉันติดฝั่งเดียวอ่ะ
ไม่เอา
นี่ฉันทำนี้ทำจะทำอย่างนี้
ไม่เอา ฉันจะ
ไอ้ฉันจะฝากหน้าให้เธอได้ไง
ฉันจะเท่แล้ววันนี้
โอเค
วันนี้ฉันจะเท่แล้ว
โอเคโอเค ฉันตามใจเธอเกิน
เอ้ยไม่กิจวัตรประจำวันนะครับถ้าวันไหน เอ่อถ้าวันไหนแบบเรียกว่าอะไรมาทำงานเช้ามาทำงานก่อนเวลาก็จะมีเวลามาไลฟ์
เนี่ยเห็นไหมผมมันโดนเนี่ย
ไม่เป็นไรก็โดนนิดหนึ่งเดี๋ยวมันน่ารักเกิน
มันก็ต้องมีกิฟต์
เมื่อวานมันมัน cute over cuteness overload เหรอ
เดี๋ยวฉันให้แฟนคลับเธอส่ง กิฟต์น่ารักน่ารักมาให้ฉันดีกว่า
จิบน่ารักน่ารักอ่ะ
วันนั้นฉันเห็นในในแพทในอินเทอร์เน็ตที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยคาดผมใช่ปะแล้วมันก็เป็นแบบ
ยาวมาแปะฉันก็พอ
เอาไปติดไว้อย่างเงี้ย
ฮะ
ไม่มันเป็นหนูอ่ะตัวไอ้เนี่ย คือหนูมันถือมีด
บอลชี้ชี้เหรอ
ไม่ใช่หนูมันถือเออแล้วทาทูอีอ่ะ
อ๋อที่ที่มันเป็นเชฟปะ
เออแล้วแล้วแล้วมือมันอ่ะเป็นที่คีบพอเวลาเราคาดผมแต่จะแบบผมเธอมันก็จะไป
เออจะคีบคีบผมเลย
เออฉันอยากได้นั่นนะแล้วว่าจะซื้อ
นี่ได้ยินแล้วนะทุกคนนะ
ฉันจะซื้อมาที่ผมเธอ ไลฟ์อีกแล้ว
เอาอีกแล้วพี่ฟินมา say hi หน่อยเร็ว
ว้าย ฟิน
กราบเรียน lady ฟิน
เห็นไหมล่ะอีฟินอ่ะ
เดี๋ยวนี้เล่นตัวแล้วไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาดังแล้วเดี๋ยวนี้ lady เขาดังแล้ว เฮ้ยทุกคนได้ยินเสียงผมปะเนี่ย
ไม่ได้ยิน
อ่ะทำไมอ่ะทำไมทำไมเขาบอกว่าเจมปิ่นไมค์ปะ ได้ยินผมปะเนี่ยได้ยินผมปะครับ
ก็เธอปิดไมค์เหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ได้ยินยัง
You hear me อ๋อได้ยินได้ยินเขาบอกเขาได้ยิน Can you speak English? Yes. Yes sir. I cannot speak English. <laughs>
บางทีฉันก็ นึกว่าเธอหลอกว่าพูดเป็น
หลอกก็พูดเป็นเหรอ
เธอไม่ยอมพูดให้มันแบบ เธอชอบพูดแกล้งอ่ะ
เอา เธอไปดู Standard Pop ไป อุ้ยอย่าอุ้ยอุ้ยยังบอกไม่ได้ <laughs> โอเคไม่ไม่ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ อะไรนะครับ ชุดดูฝั่งนู้นไม่เห็นแล้ว อุ้ยสวัสดีครับพี่นุก
นุกกี้ วี ไอ พี เหรอ
นุกกี้ วี ไอ พี is here
ตรงนี้ไม่ปากแห้งขนาดนี้
งั้นก็ทาลิป ไม่เอาเดี๋ยวทาลิปแล้วมันคิ้วคิ้วอีก <laughs> หยุดเลย โอ๊ยโอ๊ยหายใจไม่ออก
อ่ะฉันทาลิปใส่ให้ เดี๋ยวนะ ฉันต้องคุกเข่า ทำงานให้เธอเนี่ย
วันนี้วันหยุดอ๋อเออใช่วันนี้ผมขึ้นทางด่วนมามันฟรีอ่ะ
อุ้ย เอาลุงนี้ฉันขึ้นทางด่วนดีกว่า
วันนี้วันอะไรอ่ะครับ
พืชมงคลปะ
ไม่วันพืชมงคลมันมัน มันมันมันหยุดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เป็นวันชดเชยวันพืชปะ
อ้าวแล้ววันนั้นคือหยุดอะไรอ่ะ
ผมไม่รู้แล้ว
วันพืชมงคลนี่คือวันที่เขา
เฮ้ย
แบบรณรงค์กินพืชกันเหรอ
มีหนวดแล้วเป็นหนุ่มแล้วเนี่ย
ตายแล้ว
วายแล้ว
ไม่โกน
ลูกแม่เป็นหนุ่มแล้วเนี่ยตาย งั้นก็มีแฟนได้แล้วแหละ
ก็จริง รณรงค์หาแฟนนะครับ ประกาศตามหาความรัก หุยพี่เต ไม่ใช่พี่เตนะนะตะเลเต
เมมเมม
มิติใหม่
หยุดพูด
อืม มิติใหม่การไลฟ์โกนหนวด ต่อหน้าสาธารณชน สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือมันต้องมาตรงจมูกจริงๆหรอ ฉันไม่เท่แล้วอ่ะ
จะเอาอะไรประเทศตลอด
ฉันต้องเท่สิ เมื่อวานฉันน่ารักไปแล้วเว้ย
ชีวิตเรามัน perfect อยู่แล้วหาจุดด่างพร้อยบ้าง
อ๋อ พืชมงคล นั้น เอ๊ะอะไรพืชมงคลนั้นที่ให้พระโคทำนายไง พระโคคืออะไรอะครับ
ที่เขาเป็นวัวแล้วก็กินเลือกกินนะว่าวันนี้พอโอเราโอจะ eat อะไรอ่ะ
อ๋อก็คือก็คือวันนี้คือวันที่เราห้ามกินวัวเหรอ
ที่หนูเคยเห็นพิธีป่ะที่มันมีแบบวัวแล้วก็แบบว่าเขาโคแล้วเขาก็เสี่ยงทายว่าจะต้องกินอะไรปีนี้แล้วก็จะทำนายว่าสิ่งที่เขากินน่ะมันจะแบบว่าเศรษฐกิจของปีนี้จะเป็นยังไง
อ๋อเหรอมีอย่างนี้เลยเหรอไม่เคยเห็นเลย
จริงปะเนี่ย
จริงๆจริงๆไม่เคยเห็นเลย
จริงปะเนี่ย search ด่วน ศึกษาด่วน
คุณคิดอะไรอ่ะนะพืชมงคลคือวันที่พระโคจะทำนายว่าจะกินอะไร
ใช่แล้วก็มีเขา
แล้วตกลงเขาอยากกินอะไรอะครับ
ก็แล้วแต่ มันก็จะมีแบบไว้
พระโคคือโคผู้ดี
ก็ใช่นะก็แบบเป็นลักษณะที่ดีใช่ไหมเป็นตัวแทนใช่เป็นตัวแทนของโคทั้งหมด
โคติดแกลม
feel ประกวดมิสโคไง
อ๋อก็คือเขาจะเลือกว่าวันเนี้ยจะอยากกินอะไรเพราะว่า feel บุฟเฟ่ feel บุฟเฟ่
เลิกกิน
แล้วมันแปลกๆนั่งดีหน่อยนะเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาดู
เลิกกินแล้ว เอาแล้ว
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้า
ยังจะยังจะ
คุณลูกค้าสนใจเข้าไลฟ์เจมีไนน์ไหมครับ
ใครคือลูกค้า
เป็นใครอ่ะ
เอาอีกแล้วนี่เพิ่งเก้าโมงเข้ามาทำไมกันสองหมื่นคน
กี่คนนะ
สองหมื่นแล้วนี่คือเก้าโมงเช้าอ่ะงง
เพราะฉันแต่งหน้า
แล้วหนึ่งในสองหมื่นมีอีกคนที่ต้องมาวันนี้ไหม
ก็ ไม่มี อีกคนหนึ่งที่ต้องมาวันนี้ กำลังกินข้าวอยู่ข้างล่าง
เอาอย่างนี้มาทำอย่างนี้
<laughs> กินข้าวอยู่ข้างล่าง
ไม่ทำอย่างนี้แล้วกัน
โอ๊ยมาหลุด
อีเจมได้หลุดได้หลุดงานอะไรเยอะแยะแน่กูว่าพูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ไม่หลุดเลยครับ ตื่นไปทำงานค่ะหนู นี่เอาก็นี่ไงผมอยู่ที่ทำงานพี่เต อ้วงทำงานทุกวันเลยทำงานทุกวันอย่างนี้มาประมาณสองสามปีติดแล้วจ้า
โอ้โห
มีให้ให้มันได้อย่างนี้ทุกปีเถอะ หลุดมาหนึ่งนะ อะไรอ่ะ
จะตก
อ๋อตรงนี้มันเป็นไอ้นี่นี่ว่า
หลุมกูเกือบแล้วอุ้มตายแล้วใจหายแวบ
โอ้ยตกใจตกใจ
ในวันที่ขีด
อุ้ยเบคเบคมาดูเบคมาดู สวัสดีจ้าเบคจ้าอุ้ยสวัสดีครับเอ่อคุณลูกลูกค้าลูกพี่พี่ลูกเอ่อลูกค้ารู้รู้เอ่อครับ
อุ๊ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่ปิดไม่ปิด
เอ้ากดผิด นั่งดีๆนั่งดีๆ
สวัสดีครับคุณลูกค้า
อยู่กับพี่แป๊บนึงนะครับอยู่กับพี่แป๊บนึง
ไม่เอาฉันอยากไลฟ์
สวัสดีครับสวยๆครับ
สวัสดีแล้ว
โอเค
ทำอะไรกันอยู่ โอ้ยโอ้ยไอ้นี่
บอกคือ
โคกระบือ <laughs> พระโค
ใคร
ตื่นเช้าสุดๆทำงานจ้า
เบก้าเหรอ
ใช่แล้ว เออทำไมถึงทำไมถึงไอจีชื่อเบกก้าทั้งนี้ชื่อเบกกี้
เอออย่างชื่อ จูมุเลย
เอ้ยจูมูนั่นมันแมว
อุ๊ย
อุ้ยพี่ต่อ พี่ต่อ พี่ต่อทรพ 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 อี น่ารักสุด
แล้วเธอก็ไปส่องเขาไปเรื่อยไปเปื่อย ฉันแต่งหน้าพี่ต่อตอนอายุเท่าเธอเลยนะ
ฮะ
จริง
พี่ต่อเข้าวงการตั้งแต่อายุเท่าผมเลยเหรอ
ๆอ่ะฮอร์โมนไง
แต่เขาก็อยู่มานานแล้วเนาะเออใช่ใช่ใช่
สมัย skinhead นะฉันแต่งหน้าเขานะ
เออว่ะ
ฉันยังอยู่มาถึงแต่งหน้าเธอจนได้เอ้ามันโกนไม่หมดอะหนวดเนี่ย โอ้ตาย
อ้าวแล้วทำยังไงอ่ะ
เจ็ด
อุ้ย
ห้านาทีเมมเมม
นี่ไง สวัสดีจ้าเบค
สวัสดีค่ะ
โกนหนวดให้เบคดูได้ไหม
เช้าจัง
โกนหนวดให้เบคดูได้ไหม
เมมนี่เลย
เดี๋ยวเกิน
เรียวสุด
เรียวเกินทำอะไรอยู่เนี่ยนี่กำลังไปไหนจ๊ะ
กำลังไปทำงานเพิ่งตื่นเลยเนี่ย
นี่ไงโชคชะตาเดียวกัน โอ้โหสภาพยังไม่ตื่นเลยใช่ไหมเนี่ย
ยัง เพิ่งตื่น
เฮ้ยเฮ้ยเอาออกละดีมาก
ขึ้นรถทีเดียวนอน
นี่ ทำในกรุงเทพใช่ไหม
ใช่
โอเค ยังดียังไม่ต้องออกต่างจังหวัด
ทำไมอยู่ต่างจังหวัดหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าหลายวันที่ผ่านมาเนี้ยคือแบบชอบชอบไปถ่ายในโลที่ไกลๆแล้วร้อนๆอ่ะช่วงนี้เมืองไทยร้อนมาก
จริงออกกองแล้วจะเป็นลมอ่ะ
เออช่วงนี้ยังออกกองอยู่นี่หว่าใช่ ตาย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 เป็น heat stroke ได้เลยนะเนี่ย
ๆเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอคลิปน่ารักแน่
เป็นนั้นเออ
ไม่เอาวันนี้ขอหล่อได้ไหม
ทำไมไม่มีฟิลเตอร์เลย
เอาฟิลเตอร์มาริโอไปซะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่มีเลยอ่ะวันเนี้ย แบ่งมาหน่อย
ได้เดี๋ยวส่งไปให้ โอ้ยนี่ ไปเออเดี๋ยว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 อีก หนึ่งอาทิตย์จะมีคอนเสิร์ตแล้วไปดูไหม
วันไหน
สิบแปดสิบเก้า
สิบแปดสิบเก้าไม่รู้คอนเสิร์ตตัวเองด้วย
อยู่ปะเนี่ย
สิบแปดสิบเก้า
เพราะอยู่ฝรั่งเศส
ติดแกลมมากไปทำอะไรอ่ะ
เผอิญว่าเรากลับบ้านเด็กว่า
ไปคาน
อื
ไปขาย
ม
โอ้โห
ไปเลยเออว่ะใช่
ไปแก
ดี
ไปกับ
รมป่ะ
จังเลย
ไปกับนี่นี่ว่าอีไว้ไง
ขอไปด้วยได้ไหม
ไปดีไปดี
หนีคอนเสิร์ตแล้ว
แล้วอันนี้มาไหมเดือนเดือนหน้าสองเดือน July
อะไรนะ
ที่บอกว่า premiere มาปะ
อ๋อคือตอนเนี้ยติดงานแต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนว่างานเสร็จกี่โมงเดี๋ยวถ้าถ้าเสร็จงานทันแล้วเดี๋ยวไปนะจ๊ะ
ได้ครับ
เอ้ยปกติ นี่ไม่ขับรถเองไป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 ทำงานกันเนี่ย
อืม ไม่ขับไม่ขับ
โอ้ยดีอ่ะ
ยังขับไม่เป็นเลย
สบายเลย จริงจังวะเนี่ยยังขับไม่เป็นเหรอ
ใช่
โอ้โหยูเบบีมาก น้อง
อ้าว
น้องเบค
ยังไงคะน้องเจมน้องเจม
เออน้องน้องเบคโอ้โหขับขับรถไม่เป็นตายแล้วตาย
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าขับในซีนได้นะแต่เบรกแรงหัวทิ่มนิดนึง
ขับในซีนได้
ใช่
คือมีใบขับขี่หรือยังตอนนี้มีใบขับขี่หรือยัง ยังไม่มีด้วยตายแล้ว
ไม่แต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 ่ปีนี้ปีนี้จะขับให้ได้ปีนี้อยากซื้อรถ
อ่าโอเคตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี
ใช่
ไม่ได้บูลลี่นะ แต่ว่าโอ้โห
ครับน้องเจมครับอ๋อหรือต้องเรียกว่าพี่เจม
ใช่ใช่ใช่น้องเบคโถเอ้ยน้องเบคยังขับรถไม่เป็นเลย
เธออายุสิบเก้าเนาะ
ใช่เอ้ยจะยี่สิบแล้วอีกเดือนเดียวจะยี่สิบแล้วจะโตแล้วนะจ๊ะ
โอ้จะยี่สิบแล้วเหรอ
ใช่อ่ะ
ดีใจด้วยนะ
จะยี่สิบแล้วเหรอทำไมตอนนี้มันดูมันดูอายุเท่าไหร่
ก็ดูเท่ากันนะ
อ่ะ แปลว่าดูโต
เขาไม่กล้าพูดพูดว่าติงตองหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ นี่เรายังไม่ได้ไปตีกอล์ฟกันเลยเนี่ย
ใช่ว่างวันไหน ว่างหรือเปล่า
นั่นน่ะสิว่างวันไหนพอหลังคอนเสิร์ตก่อนน่าจะน่าจะน่าจะว่างขึ้น
คอนสิบแปดสิบเก้า
เรียกเขาว่างหรือเปล่า
ว่างว่างแต่ปิดกล้องปิดกล้องไปเรื่องนึงแล้ว
ใช่คอนเสิร์ตสิบแปด อ่าก็
เป็น
ชิลขึ้นแล้ว
ใช่ได้คิวขึ้นแล้วจะไปตีกอล์ฟไปตีเทนนิส
ได้เลย ได้เลยเดี๋ยวไว้นัดวันกันแต่ขอขอเป็น night golf นะเพราะว่าถ้าถ้าตอนกลางวันน่าจะตาย
Heat stroke
อืมใช่ ช่วงเนี้ยอากาศเมืองไทยอ่ะเมื่อเออเมื่อวานอ่ะไปเช็คมาสี่สิบเอ็ดองศา
จริง and and I บอกว่า it feels like fifty degrees
นั่นไง feels like fifty degrees เลยอ่ะตายอ่ะตายได้เลยอ่ะ
พูดมาเลย
degrees
อะไรนะ ยาวไหมอ่ะ เอ้ย ปกติปกติเบคเบคแต่งหน้ากับใครอ่ะ
ปกติแต่งกับพี่ไมค์
พี่มายเหรอไม่ไม่เคยแต่งด้วยเลยเคยแต่งกับพี่ต้องปะ
คิดว่าเคย
รู้จักรู้จักพี่ต้องปะ พี่ต้องเอาหน้ามานี่เลย
หนูแต่งได้ที่หนูแต่งหน้าหรือยังเนี่ย
พี่ต้องเรารู้จักกันปะ
แต่งแล้วหล่ออ่ะ
หนูทำอะไรกัน
นี่พี่ต้อง ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งเมืองไทย จ้างได้นะครับ
โอ้โห
เจอตั้งหลายทีแล้วไงเบส
ขายเก่ง
เจอพร้อมฟีนเจอพร้อมพี่ไหวอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
แม่นี่ ผู้จัดการวีนละเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปเอ่อแต่งหน้าก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
ครับไว้ไว้ไว้นัดกันนะจ๊ะ
คอนเสิร์ต
ตำรวจถ้าจะไลฟ์ก็ไม่ตั้งโทษจะไปแล้ว
ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย